สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ้าวทำบุญอะไรดีนะในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้อ่ะอย่ารอช้านะครับนะเวลาทุกคนมีค่านะครับอ่ะเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรแหมบางคนบอก ไพ่ใบนี้นี่แหมในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรแม่จานนะได้นะครับนะบางคนบอกว่าลงศพได้ไหมได้นะครับการทำบุญเนี่ยให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับนะมีหลากหลายวิธีนะครับบางคนก็ง่ายๆนะทำบุญตักบาตรแล้วก็ระลึกนึกถึงอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เรารักนะบรรพบุรุษเรานะหรือว่าแม้แต่พวกนะผีไร้ญาตินะหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ทั้งนั้นนะครับอ่ะถัดไปนะครับเกี่ยวกับพระศาสนานะคุณจะเป็นคนศาสนาไหนก็แล้วแต่นะแต่มาดูคลิปผมนี่ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะศาสนาพุทธนะครับเขาบอกว่า คุณเองเนี่ยนะอาจจะเข้าวัดนะทำบุญทำกุศลนะหรือว่าบางทีเนี่ย เข้าวัดไปไม่ต้องทำบุญหรอกนะก็ไปทำจิตทำใจให้ร่มเย็นนะครับคุณเองก็เป็น อีกหนึ่งคนนะที่ เป็นคนดีนะในสังคมแหมแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเดือนนี้นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเขาพูดถึงผู้หญิงนะผู้หญิงเนี่ยก็นึกได้หลากหลายนะครับนะผมก็แนะนำว่าอาจจะเป็นมูลนิธิคุณปวีนานะเพื่อเด็กและสตรีนะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของ พวกบ้านพักฉุกเฉินนะที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกทุกข์ได้ยากโดนทำร้ายนะหรือว่าพวก แหมเอาแค่สองอย่างนี้ก็พอแล้วนะเออนะครับนะชัดๆแล้วนะประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์